ครับสวัสดีครับ นะนักตกปลาทุกท่าน วันนี้ RakKung Fishing มากันที่ หมายไตแคะนะครับแก่งกระจาน ก็มากันตั้งแต่เมื่อวานเย็นครับก็มาจอดนอน ที่ลานจอดเขานะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวดูบริเวณนะ บริเวณหมายนะครับ ตรงที่เราจอดนะครับเป็นลานจอดอยู่ ด้านบน ก็ห้องน้ำนะครับห้องน้ำอยู่นี่เลย มี2ห้องส้วมกับ1ห้องอาบน้ำนะครับเป็น ชักโครกสายชำระอย่างดีครับผม น้ำสะดวกครับมีไฟแต่ว่า วันนี้ไฟเสียครับ แบตเตอรี่เสีย นี่ก็7 โมงกว่าแล้วครับแต่ยังไม่ได้ลงไปที่หมายนะครับ ลมแรงมากครับ ดูต้นไม้ดิเนี่ยท้ายรถเนี่ย ลมแรงมาก ดูแล้วไม่แน่ครับสายๆถ้าลมไม่เบานี่อาจจะไม่ได้ตกครับวันนี้ เดี๋ยวเช้าก็ ต้มน้ำชงกาแฟกินไปก่อน หมายไต่แคะก็จะมี อยู่ ที่เห็นนี่ก็คือ2หมายนะครับก็คือหมายแพที่เราจองมา อยู่ด้านล่างนะครับต้องเอารถลงไปโอ้ลมแรง นั่นนะครับแพอยู่ข้างล่างนะครับ แพอยู่ด้านล่าง กับหมายชายฝั่งก็อยู่ตรงนี้นะครับ รถจอดถึง นาเขาเพิ่งมาเมื่อเช้าก็ยังไม่ได้ลงเบ็ดเหมือนกัน ยังไม่ลงรถเหมือนกันครับ ลมแรงครับไม่ไหว ก็ อาจจะไม่ได้ตกอ่ะถ้าลมแบบนี้ เอาเป็นว่าเข้ามาดูลาดเราก่อนละกันแล้วก็พานานาดูหน้าหมาย ที่นี่ไม่มีไฟฟ้าบริการนะครับเป็นเขาใช้ไฟโซลาร์เซลล์เป็นแสงสว่างให้เราเฉย ก็อาจจะเป็นสั้นๆแค่นี้แหละครับ ลมแรงมากครับ ทำอะไรได้ไม่มาก เอาว่าเดี๋ยวเก็บ ภาพบรรยากาศ ลงไว้ให้ดูกันแล้วกันนะครับ โอเคครับผม ก็ มีอีกหมายหนึ่งนะครับเป็นหมายแพอยู่ด้านหน้านี้นะครับ ของเราจะเป็นแพอยู่ด้านหลังนะครับ ลงมาทางห้องน้ำแล้วจึงเห็นนะครับ ดูห้องน้ำกันนะครับ มีที่ล้างหน้าแปรงฟัน นี่เป็นห้องอาบน้ำนะครับ ฝักบัวอย่างดีมีถังสำรองน้ำ นี่ห้องส้วมนะครับ นี่ ทำใหม่เลยนะครับอย่างดีครับ ลมแรงมากครับข้างนอก นี่ครับห้องน้ำนะครับ ดูบริเวณรอบๆแล้วกันนะ นี่นะครับ ทางที่เรา จะต้องขับรถเข้าไปนะครับ ที่แพ ทางเข้าไปที่หมายแพนะครับ ขับรถเข้ามาได้นะครับแต่ว่า เดินหน้าอย่างเดียวนะครับเวลาออกก็ถอยหลังออก ไม่มีที่กลับรถนะครับ แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ลงมาครับ เกรงว่าจะไม่ได้ตก เลยเดินลงมาเก็บบรรยากาศให้น้าๆดูก่อน นี่นะครับ มันก็จะชันนิดนึงนะครับ หาทางลงก่อน ลงไปยังไงวะเนี่ย ตรงนี้น่าจะพอได้อยู่ นี่นะครับแพ ค่าหมาย400 บาทนะครับ ถ้าลงแพอีกคนละ50 บาท ส่วนรายละเอียดอื่นๆนี้ต้องโทรคุยกับไตนะครับ ขึ้นไปดูบนแพครับ โอ้มีเปนอนให้สองข้างเลยนะครับซ้ายขวา นี่ครับหน้าแพเรา ก็ทุ่นอ่อยอยู่ใกล้ๆนะครับประมาณ ระยะ10 เมตรได้ครับ ไต่บอกว่าน้ำมันลึก ลงมาดูลาดเราว่าเราจะ ไหวไหม ที่จะตก โอ้ย นานาคิดว่าไงครับเนี่ยถ้าเจอแบบนี้ เหมือนมาเที่ยวทะเลเลยครับ แพก็กว้างอยู่นะครับ ถ้าคันยาว10 ฟุตก็อาจจะตีลำบากนิดนึงนะครับ ระยะตีข้างหลังมันจะ สั้นนิดนึง อาจจะต้องยืนชิดเลยแล้วก็ตี แต่ว่าตีไม่แรงก็น่าจะ โอเคอยู่แหละ คือโดยรวมถือว่า ดีเลยนะครับบรรยากาศสภาพหมายโอเคเลย สถานที่โอเคเลยครับ แต่ตอนนี้คือเราเจอสภาพอากาศที่ไม่ดีครับ นี่เป็นหมายชายฝั่งนะครับ ก็จะมีเป็นระเบียงอยู่ด้านบน กางเต็นท์นอนข้างบนได้นะครับ ก็ลงตกปลาด้านล่าง อันนี้ก็มีน้าเขาจองมาเหมือนกันนะครับ แต่ยังไม่ลงจากรถเหมือนกันลมแรงไม่ไหวครับ ดูสภาพแล้ววันนี้อาจจะฟาว เนี่ยดูลมต้นไม้ เราก็ standby รออยู่ รอดูอีกสักชั่วโมง2 ชั่วโมง อาจจะต้องถอยครับผม ครับก็พอสายๆนะครับก็9 โมงหน่อยๆครับผมก็ ลมเบาลงนะครับ หลังจากที่เรานั่งรออยู่ช่วงเช้าลมแรงมาก ตอนนี้รู้สึกว่าลมเบาลงแล้ว ก็เดี๋ยวจะลองมาตีกันดูนะครับลองตีเบ็ดดูว่า จะมีผลงานไหม ถ้าว่าลมประมาณนี้ก็อาจจะอยู่ได้นะครับผม ถ้ามันกลับมาแรงอีกรอบหนึ่งอาจจะต้องเก็บของหนีเหมือนกัน ก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไงโอเคครับ ครับก็ตีเบ็ดเรียบร้อยนะครับไม้แรก เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นยังไง คือตอนแรกว่าจะออกไปแล้วก็แต่ก็ไม่รู้จะออกไปไหนครับ ไหนๆมาแล้ว ก็ ลองนั่งรอดูอารมณ์มันก็เบาลงครับตอนนี้ลมมันเบาลงกว่าตอนเช้ามาก พอนั่งได้ ก็ลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไงเผื่อจะมี ผลงานมาให้นาๆได้รับชมกันบ้าง ไม่งั้นก็ ไม่มีอะไรเลยอ่ะวันนี้ โดยรวมมาสภาพหมายนี่โอเคเลยนะ บรรยากาศดีมากเลยครับ แต่ว่าจังหวะ เรามาเนี่ย ลมหนาวมันลงพอดี ลมแรง แต่ว่าถ้าไม่มีเรื่องลมก็ถือว่า สภาพบรรยากาศหมายโอเคมาก ก็เดี๋ยวรอชมกันนะครับผม ก็อย่าลืม กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไป ก็ตอนนี้ 11:30 นนะครับ ลมเริ่มนิ่งแล้วนะครับ ก็อากาศอุ่นขึ้นแล้ว เราก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างแต่ไม้แรกที่ตีไปตั้งแต่ 9 โมงกว่าก็ เงียบนะครับไม่มีอาการอะไร นี่ตีไม้ที่2เรียบร้อยแล้ว รอดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง คือถ้าอากาศอย่างนี้ก็มีลุ้นนะครับแต่ว่ามันก็เสียเวลาไปเกือบครึ่งวันนะ ลมเพิ่งจะเบาเนี่ย 11:30 นเนี่ย เบาถึงนิ่งเลยอ่ะ ดูแล้วก็ น่ามีตัวครับ ลุ้นกันโอเคครับ พอลมนิ่งก็อากาศดีเลยนะครับ ดูน้ำดิ นิ่งสนิท หมาชายฝั่งก็เริ่มตีเบ็ดเหมือนกันนะครับ นิ่งเลยน้ำโอ้โห ทำไมไม่นิ่งแต่เช้า ว่าครับอากาศเอาแน่เอานอนไม่ได้ รอลุ้นกันไป ก็ถือว่าได้มาพักผ่อนนะครับบรรยากาศดีจริงๆที่นี่ สนใจก็โทรสอบถามที่ไตเลยนะครับมันมีรายละเอียด ต้องคุยกับไตเอาเองนะครับ โอ้ได้ยินเสียงนกแล้ว
เฮ้ยกดอันที่สอง ได้ไหมได้ไหม
อะไรไม่รู้ ปลาอะไรไม่รู้ โอ้ยหมอตะกับ
มาแล้วหมอตะกลับมาปันนินมา ขอดูหน่อยครับ
โอ้โห ตัวแรกของเราคนนี้ครับผม หมอตะกับ ใช้ดีอยู่นะ มีตัวครับ หมอตะกับ ทำนิ่ง อ๋อตะกับ ครับก็ ตอนนี้ก็ 4 โมงเย็นแล้วนะครับ ก็ผลงานของเราทั้งวันวันนี้ก็มีหมอตะกับตัวเดียวนะครับ แต่จริงๆก็แค่ครึ่งวันนะครับช่วงครึ่งวันเช้าก็รอให้ลมหมด โดยรวม บรรยากาศหมายดีนะครับแต่ว่าปลายังไม่เข้าครับ เพราะว่า ดูแล้วน่าจะยังไม่เข้าปลา ตีลงไปนี่ 4-5 ทีนี่คือนิ่งสนิท เหมือนไม่มีสิ่งมีชีวิตในน้ำเลยครับ ก็เอาเป็นว่านะท่านใดสนใจอยากมาลองก็ลองติดต่อไปที่ไต่ดูนะครับเดี๋ยวจะให้เบอร์ติดต่อไว้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ของเราก็ คงจะเป็นคลิปแนะนำหมายนะครับ เพราะว่าไม่มีผลงานอะไร มีหมอตะกับตัวเดียว แต่ก็ถือว่าได้มาพักผ่อนกินบรรยากาศครับผม ตกปลาก็อย่างนี้แหละของในน้ำนะเรามองไม่เห็นเนาะ เขาให้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ก็ก่อนจากกันก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่อง RakKung Fishing ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วย คลิปต่อไปเราจะไปไหนยังไงจะได้รู้นะครับ วันนี้ก็คง สวัสดีครับ บ๊ายบาย <laughs> นกบินเข้ามา มันเงียบจัด